มานี่เลยลงมานี่เลย
หืม
ลงมานี่
เอาถือไว้
โอ้ยกว่ายังถือ
อย่าสู้ปุ่มเลยนี่ปุ่มนี่นี่ปุ่มนี่
ให้กว่าถือแน่แบบ
นี่ค่ะ
โอ้ยน่ะวิลงมานี่
นี่จับนี่จับนี่ เออจังซั่นแหละเออ
มันจะพอไปทายเนี่ยแบบ ลงมา
จะซองเบิ่งที่ไหนจะมาซองเบิ่งคน
ลงมานี่
ซองมาหาน้ำตกเลย โอ้ยมาหาน้ำตกคนเบิ่งแน่น่ะ โอ้ยเออนั่นแหละ
โอ้ยลงมาเลยลงมาค่ะ โอ้ยสวยจ้ะ มามาถ่ายเดี๋ยวไปยืนอยู่หัน ลงไปโหลดลงมา กดลง กดตัวกลางบ่ บ่ เออ
ตรงนี้แค่ แค่หน่อยๆแม่นบ่ ตรงยอดข้างหน่อยๆแม่นบ่อันข้างสูงกว่านี้อันใหญ่กว่านี้ก็มีแม่นบ่ เฮาบ่ได้ขึ้นไปแม่นบ่
มันไกล
มันไกลขึ้นไปบ่ได้พี่น้อง
ไกล
แต่เฮาสิลงไปทางใดบัดนี้ ลึกเติบอยู่เด้อจ้ะถึงเข่า น้ำใสดีค่ะ
เยอะ ไปหุ่น ไปนะคะ
ย่างลุยเลยเด้อนี่
เด้อลม
ลุยเลยเด้อจ้ะ ว้ายถึงเอวแล้ว ถึงเอวแล้ว ฟ้าว ฟ้าวไปบ่ได้
ใส น้ำธรรมชาติตก
เย็น เย็นดีขนาดพี่น้อง จะลงไปจังไดเนาะ
ค่ะพี่น้องจมเนาะ เออ มันบ่พอ
ธรรมชาติสวยงาม นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลื่น อย่าลื่นอย่าลื่น อย่าลื่น นี่จ้ะ ประมาณนี้ค่ะ เล่นน้ำเลยเด้มันนี่ แสงมันจ้า นอน ค่อยๆเดินมันลื่นดูมันมันเป็นตะไคร่น้ำจ้ะ ย่านลื่น ย่านลื่นล่ม ค่อยๆเดินแล้วค่ะ มันนี้พามาเล่นน้ำ ลื่นไหมตรงนี้ลื่นไหม นี่จ้ะ ว่าลื่นได้เดี๋ยวนี้ ค่อยๆเดินนี่ เบิดแค่นี้บ่มีบองไทยบ่ข้างหลัง
ไหลไปหอดน้องใหญ่เหรอ
บ่ เดินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เดินนำไหลไปเรื่อยๆ
เพิ่นก็สิไหลลงน้องใหญ่เหรอ
ลงน้องไอ้น้องยังเขาเอิ่น
น้องมัน
ชลประทานอหย่าง
ลูกกระด้านมัน เป็นแอนนั่นเป็นแอน
เออเป็นแอ่งเป็น ไอ้นี่ได้พี่น้องดู เป็นแอ่งน้ำ
ไปนั่งคอย
ย่างไปยังได้สิบ่ลื่น
บ่เหลือดอกแค่นี้ นั่งตามเนี่ย
ถ้าเล่นน้ำคักคักนี่นะ ถ้าเล่นน้ำเด้อพี่น้อง พี่น้องจ้า เล่นน้ำเล่นน้ำ
เหลือ
จะมุมสวยๆจ้ะ จะมุมสวยๆ มุมสวยๆค่ะ จะเป็นแอ่งเป็นไอประมาณนี่แหละจ้ะ แอ่งน้ำเป็นอะไรแบบนี้ละค่ะ นี่จ้ะ
อืมก็ยังมาเอง ค่ะ
นี่จ้า บ่ได้เอาขากล่องมาค่ะสันสิเป็นนอนลอยอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> น้ำเย็นๆน่ะ นี่จ้ะใสๆ
ที่ไอ้พวกหนุ่มๆสาวๆเข้ามาเที่ยวมาเหลือ
ก็มาเที่ยวตรงนี้แหละจ้ะน้ำตก ธิดาเทพเลยเนาะหรือเทพธิดา
เทพธิดา
น้ำตกเทพธิดาค่ะ
สาวก็สิมาเล่น
หนุ่มสาวมักจะมาตรงนี้ละวันเสาร์วันอาทิตย์นะ มาเที่ยวตรงนี้ละจ้ะ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเบิง ก็จะประมาณนี้ละจ้ะประมาณนี้ละจ้ะ
เพิ่นก็สิไหลลงไปฮอดหนองใหญ่
ไหลลงไปหนอง